กับสวัสดี เอฟ ซี นอตตี้ทุกคนทุกท่านครับวันนี้อยู่ผมอาจารย์น๊อตตี้วิบับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกเนาะแมนบอละ ยี่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดือนนี้อาจารย์ต้องขอบอกเลยเรายังไม่ได้สามตัวเลยเมื่อวานฮานอยเราเข้าที่สามศูนย์ศูนย์สามเนาะใครถูกบ้างก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ก็เดือนนี้เรายังไม่ได้อ่าสามตัวเลยเราได้แต่ สองตัวกันแต่สองตัวก็บอกอย่างที่บอกปู่ ถึงไม่เข้าสามตัวก็ขอสองตัวทุกวันแบบนี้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 ไม่ต้องหลุดไม่ต้อง เน้นอย่างน้อยเข้าแบบนี้ก็ถือว่าสะสมทีละนิดทีละน้อยไปเนาะแล้วก็ ถ้าวันไหนบุญถึงก็ขอปู่ให้แบบเข้าสามตัวแบบ จังๆตรงๆเม็ดเดียวแบบ แบบเหมือนเดือนสิงหานะอืมชอบแบบนั้นหรือเหมือนวันที่สามสิบกันยาชอบแบบนั้นนะปู่นะอืม แล้วก็อ่ะวันนี้เดี๋ยววันนี้มาเอานอยเอาลาวเข้ามาก็กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยแล้วกัน อ่าวันนี้ อ่าวันนี้เดี๋ยวเอากระดาษปากกาขึ้นมาครับ นอยวันนี้เด่นหกฟันหกรุ่นหกวิ่งหกครับ หกศูนย์ หกสี่ ขออนุญาตหกสาม หกเก้า หกแปด หกห้าฟังอีกครั้งหกศูนย์ หกสี่ หกสาม หกเก้า หกแปด หกห้าสามตัวมี สี่หกศูนย์ หกศูนย์สาม หกศูนย์เก้าอืม สี่หกศูนย์ หกศูนย์สาม หกศูนย์เก้า นะครับเม็ดเดียวหกศูนย์หก หกศูนย์กับเก้าศูนย์นี้ตัวเดียวกัน อ่าเมื่อวานก็เข้าหน่อยช่วงนี้เราเข้าดีนะครับเราเข้าดี เขาพูดภาษาอีสานห้าน้อยเฮ้ามือนี่เด่นหก มีหกศูนย์ หกสี่ หกสาม หกเก้า หกแปด หกห้า เลขสามตัวมีสี่หกศูนย์ นะ ตัวเดียวกันล่ะแต่มือนี่กับเลข หกศูนย์สาม หกศูนย์เก้าฟังอีกเทื่อหนึ่งสี่หกศูนย์ หกศูนย์สาม หกศูนย์เก้าเม็ดเดียวหกศูนย์ศูนย์หก หกศูนย์กับเก้าศูนย์ตัวเดียวกัน ลาวพัฒนาลาวพัฒนาล้มเจ้าวันนี้ล้มเจ้าอ่า เด่นสามฟันสามรูดสามครับสามเก้า สามเจ็ด สามสาม สามแปด สามหก สามสองฟังอีกครั้งสามเก้า สามเจ็ด สามสาม สามแปด สามหก แล้วก็สามสอง สามตัวมีสามเก้าเจ็ด สามเก้าสาม สามเก้าหกฟังอีกครั้งสามเก้าเจ็ด สามเก้าสาม สามเก้าหกเม็ดเดียวสามเก้า เก้า สาม อืม ขอพูดภาษาอีสานน้อยเอยเล่าเฮามือนี่เด่นสามมีสามเก้า สามเจ็ด สามสาม สามแปด สามหก แล้วก็สามสองฟังอีกเทื่อสามเก้า สามเจ็ด สามสาม สามแปด สามหกแล้วก็สามสองสามตัวมีสามเก้าเจ็ด สามเก้าสาม สามเก้าหกฟังอีกเทื่อสามเก้าเจ็ด สามเก้าสามแล้วก็สามเก้าหกเม็ดเดียวสามเก้าเก้าสาม อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ใครอยากได้เสื้อออนอตตี้จะเป็นอีกโทนหนึ่งนะสีดำนะครับ ก็บูชาสามเก้าเก้าได้เข้ากลุ่มด้วยนะครับขอบคุณทุกคนแล้วกันโอเคอาจารย์น๊อตตี้ลาทุกคนไปก่อนนะฮะงานบวงสรวงนะครับปีใหม่นะครับเดี๋ยวอาจารย์แจ้งวันอีกทีใครอยากมาร่วมก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน วันนี้อาจารย์น๊อตตี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ